สวัสดีครับ ร้านวอวัสดุเกษตรยนต์มีสินค้าเข้าใหม่นำเสนอนะครับ เป็นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ธรรมดานะครับตัว ดี ที คันนี้รถจดทะเบียนปี ห้าสอง นะครับ อ่า เป็นรถเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้นะครับมีใบมีดหน้าของใหม่นะครับ จากอู่ชยศนะครับผม แล้วก็ผานพวน ซี เอ็ม ที หกยี่สิบสี่ นะครับ สภาพยางคันนี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตอนนี้เราเก็บเก็บงานให้ครับ เก็บสีนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งคันนะครับผม อ่า อันนี้นะครับ พร้อมใช้นะครับ รถจอดอยู่ที่ถนนเส้นเลี่ยงเมืองพิษณุโลกนะครับ ครับผม ท่านใดสนใจนะครับผม โทรติดต่อได้ที่ร้านวอวัสดุเกษตรยนต์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง สาม ห้า นะครับ คันนี้เราตั้งราคาไว้ที่ สองแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ใบมีดหน้าพร้อมผ่านพวนนะครับ เล่มเอกสารชุดพร้อมโอนนะครับ นะสี สวยๆสดๆเลยนะครับผม อันนี้ชั่วโมงการทำงานนะครับผม จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ เป็นชั่วโมงการทำงานแท้ๆนะครับผม เดี๋ยวเรา มาดูฝั่งปั๊มไฮดรอลิกกันนะครับ ปั๊มไฮดรอลิก คันนี้ปรับเปลี่ยนเป็นปั๊มของใหม่นะครับผม อ่า control ใหม่ๆเลยนะครับผม ดูด้านตูดนะครับ ด้านท้าย ระบบไฟป้ายแผ่นป้ายพร้อมนะครับ โซ่ข้างนะครับผม ซ้ายขวาหูกลางสลักเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับผม นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเครื่องนะครับ ฟังเสียงเครื่องให้ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับผม คันนี้ ระบบไฮดรอลิกหน้า ระบบไฮดรอลิกหลังยกขึ้นโดยไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับ เราทดสอบวิ่งกันดูนะครับผม อ่า ครับผม คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ ระบบปั๊มไฮดรอลิกแรงนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับผม พร้อมที่จะลงนาปังและนาปีได้เลยนะครับ เราทดสอบนะครับ อ่า ระบบไฮดรอลิกนะครับ ระบบไฮดรอลิกดี ครับ เราลองทดสอบหน้านะครับ ขึ้นลง ปกติเลย นี่ทดสอบ four wheel นะครับ ทดสอบ four wheel ระบบ four wheel ทำงานปกตินะครับผม ครับผมท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมราคาคันนี้ตั้งอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ใบมีดหน้าพร้อมผานพวนนะครับผม ย้ำนะครับท่านใดสนใจนะครับผมโทรติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง สาม ห้า นะครับร้านวอวัสดุเกษตรยนต์นะครับผม ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional.